สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวจุกโฟมสำหรับ Apple AirPods Pro กันนะครับ สำหรับจุกโฟมตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือเวลาใส่นะครับสวมใส่สบายนุ่มหูไม่เจ็บหูนะครับสำหรับใครที่เวลาใช้หูฟังแบบ in-ear เนี่ยใส่ไปนานๆแล้วรู้สึกว่าเจ็บหูนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เป็นจุกโฟมเลย เพราะว่าจุกโฟมตัวนี้เป็น Memory Foam นะครับ ใส่ไปแล้วนุ่มหูนะครับ รุ่นนี้นะครับมันก็จะมาพร้อมกล่องที่ใช้สำหรับเก็บตัวจุกโฟมด้วยนะครับ เผื่อพกออกไปข้างนอกจะได้ไม่หล่นหาย เดี๋ยวมาดูหน้าตากันดีกว่า ในกล่องนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ชุดละ สาม คู่ก็คือจะมี สาม ขนาดก็คือขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะครับ สามารถเลือกใส่ได้นะครับ ตามไซส์ของรูหูเราได้เลยนะครับ แล้วก็มีมาให้ถึง สอง ชุดด้วย ไม่ต้องกลัวเลยว่าทำหายแล้วจะไม่มีใช้นะครับ เพราะว่าให้มา สอง ชุดเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวจุกโฟมตัวนี้มันยังสามารถช่วยตัดเสียงรบกวนได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Apple AirPods Pro เนี่ยมันมีโหมด Active Noise Cancelling อยู่แล้ว เวลาฟังเพลงเนี่ยมันก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ ไม่ให้มากวนเรา แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเสียงรบกวนมันเยอะๆเนี่ยบางทีมันเอาไม่อยู่นะครับ แนะนำให้ใช้จุกโฟมเลย เพราะว่าจุกโฟมเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้นะครับ ทำให้เวลาเราฟังเพลงเนี่ยไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ ฟังได้อรรถรสมากๆเลย อ่า โอเค นอกจากนั้นเนี่ยตัวจุกโฟมตัวนี้ยังสามารถเพิ่มเสียงเบสให้ เยอะขึ้นอีกด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเบสหนักๆนะครับ เวลาใส่จุกโฟมตัวนี้มันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือทำมาสำหรับ AirPods Pro โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่กับเจ้าตัว AirPods Pro ได้เลย นี่นะครับ นุ่ม แล้วก็มันก็จะมีเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยไปตามรูหูของเรานะครับ ทำให้เวลาใส่เนี่ยก็คือใส่สบายนะครับ อ่า โอเค ก็ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ AirPods Pro เนี่ยให้ลองใช้ตัวจุกโฟมตัวนี้นะครับ รับรองเลยว่าใช้ดีแน่นอน สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สั่งซื้อผ่านทางเพจใน Facebook ของเราได้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ